One spotting her, so she must still be safe. Don't worry about her.
Hello,
Worry about yourself.
this one we back here, this one we back here นะครับ
Right, got it.
เราอยู่ใน Far Cry นะฮะ ใน mission ที่ โอ้ มีมนุษย์ไล่กระทืบ เราอยู่ใน Far Cry สิบห้า นะครับ ครับหนึ่งนะฮะ อ๋อ นั่นคือมนุษย์นะครับ เราปล่อยพวกมันยิงกันเองไหมครับ <laughs> อย่าเข้าไปยุ่งกับพวกมันครับ โอ้ย แม่งขึ้น แม่งขึ้น
These bugs are eating me alive. It's a tropical island.
หนึ่ง
What do you expect?
Hang on. I'm getting something. It looks like the mercenaries have found a few tribes in your area and are hunting them down.
ตรงนั้นมันมีเกาะ
Hold your breath. They're using nerve gas to destroy the specimens.
อยากได้เกาะ หิวเกาะ เข้าหัวหนึ่งนัด โอ้ย ไม่ตาย อ้าว ยิงกูมาไงวะ ตึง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 โอ้ย ปล่อยพวกมันยิงกันเองไป ไปไปไปล่วงไป เราจะอยู่ฝั่งของพวกไดโนเสาร์กันนะครับ เออ เราไม่ฆ่ามันงั้น It's so hungry อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้ว ตัวแทงกูตายแล้ว ไม่ได้จ้างมาด้วย เล่นหนังให้กูฟรี ดีมาก โอเค เคลียร์ ลา เกาะ เกาะกับยา อยากได้แค่นี้ละ อยากได้ละมาก อ้าย อู้แดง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 จากไหน กันมาเติมสีสันด้วยหาฝนจากฟ้า อืม อ๋อ นั่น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 มันมีมนุษย์ มีมนุษย์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะพวกมนุษย์ เนี่ย ด่านนี้ดูค่อนข้าง Open World ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห เอาไว้ อืม มึงอยู่กันอย่างนี้เลยเหรอขึ้นไปทำไมป้อมปืนอะ ฮะ อืม I need some bullet อ่า มาเพิ่ม มาเพิ่ม อ๋อเชียพลาด โอ้โนอ๋อนอ ไหนวะ อู้ยกระสุนเฉียวหัว อู้ยโดนแล้ว โดนแล้ว ไม่เฉียวแล้ว ยิงจากข้างล่าง อ๋อ นั่นไง ล่วง ไอสัตว์ ตาย ตายแล้ว เออ ด้านหน้า ด้านนี้นะครับ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ไม่ใช่ นั่นมันพวกขาย ล่วงไปอีกหนึ่ง เออตรงนู้นนะฮะ มองยากไม่ยิง ใส่ ไม่ได้กำหนดให้กูยิงซะหน่อย <laughs> ต้องเลือกปฏิบัติ <laughs> เปิด เอ็น วี กลางวันเป็นไงโหดศาสตร์ ไปนะครับ อู้ สำคัญ ไม่มีก่อวะ ช่างแม่งไอ้เหี้ย ลวงให้หมด ยังมีอีก ยังมีอีก แต่กูหาไม่เจอ อีอืม อ๋อ ต้องหาซีโฟ ไอ้สลัดผัก เอ้ย อย่าเพิ่งเก็บ เกือบแล้ว แล้วฉันจะไปหา โอ้ โน โอ้ โน โอ้ เยอะว่ะ เราต้องไปเดินหาซีโฟก่อน ไอ้สัตว์เอ้ย ซีโฟมันอยู่ไหนวะเนี่ย สาวบางโพนะมันโก้จริงๆ ไอ้สัตว์แต่ซีโฟอยู่ไหน หรือว่ามันอยู่ตอนแรกไว้ตรงไดโนเสาร์ที่เราไม่ได้เข้าไปเสือก <laughs> ไอสัตว์เอ้ยซีโฟอยู่ไหนเนี่ย ด้วยหาฝนเสียดฟ้ากูเดินหาซีโฟยิ่งนาน ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวนั้นวะแล้วผมไม่ได้ดูเอง <coughs> ไอ้ยา ไอ้ยา เปิดก่อนได้เปรียบ หลวงไป ไอ้ยาอู้ยกระสุนมาจากไหน มึงวิ่งมาสมทบเหรอ ไอ้สัตว์ อ่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละมั้งซีโฟนะ อ่าแบ่งแล้วเติม ซีสัน
Right, this'll do.
<laughs> มีรถให้กูด้วยแต่กูคงไม่ต้องใช้แล้วแหละ ใช้ขับอย่างเดียวไม่ใช้ยิงใครแล้ว อู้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  เฮียหน้ารถอยู่ไปนิดหนึ่ง ขับมาแค่แค่นี้ช่างแมง ปี๊บ ปี๊บ
I'm setting the charges.
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเลลูยา เกาะไม่ต้องเก็บหรอกมั้ง
Listen up, Doyle. I'm going into the temple.
อู้ลงไปข้างล่าง
The P D A is located near you. I can't pinpoint its exact location, but it should be close.
รู้สึก Far Cry หนึ่งนี่ มันออกทะเลมากเลยนะ <laughs> ตอนแรกกูยิงคนอยู่ดีๆหลังๆนี่กู ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย โอ้ยเหี้ยมีพวก Predator ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้พวก Predator พวกพรางตัวทั้งหลายกูเกลียดพวกมึง รับรู้ไว้ซะ เพราะว่ามันต้องเปิด เอ็น วี ตลอดนะครับ แล้ว แล้วอู้ อู้ตัวยิง missile เอาระเบิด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 แฟลช ปาระเบิดแฟลชไปแล้ว โอ้ตากู มึงไม่เป็นเหรอวะ โอ้ โอ้นอ แป๊บนึง เอาระเบิดไปแดก
This place is crawling with Trigens.
อ๋อนอ โอ้สไนกูก็จะหมดโอ้กูมี อาร์ พี จี อยู่นิดนึง สองนัด ก็ยังดี อย่าเจออะไรอีกเลยนะเกาะกูจะหมดแล้ว โอ้โห
What is this stuff? <laughs> My lungs are on fire.
Stay clear of the nerve agent. You can destroy the containers to disperse the gas, but don't get near the fumes.
เปิดไฟกัน ให้มีชีวิตยอมรับในความผันแปร หมดพอดีเลยกระสุน
This looks like it. Okay, Doyle, I've got the P D A. Now what?
เฮ้ยมีเสียง
Right. Here are the coordinates of
อุ้ยโดน ไอสัตว์เกาะเพิ่งเก็บ เฮียเอ้ย ไม่เป็นไรมียาอยู่ เฮ้ย เราได้ พี ดี เอ มาแล้วนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนจะเป็น จี พี เอส หรืออะไรสักอย่าง สัตว์ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เอาไว้หมดเลย โอเค กว่าพวกมึงจะตายได้ เลือดกูหมดอีกแล้วเดี๋ยวลงขึ้นไปเก็บระเบิดก่อน <laughs> เลือดกูหมดอีกแล้ว ดีนะระเบิดเขาแจกเยอะ แจกค่อนข้างเยอะไปหน่อย มันก็เป็นข้อดีนะครับ แต่ตอนนี้กูไม่มีเลือดนะครับ ห้องด้านหลังเนี่ยเรายังไม่ไปดูเลยฮะ โห มีฝุ่นผ่านไม่ได้ ผ่านแล้วเลือดลด ต้องไปดูห้องนั้นก่อน อ่า มีตัวอยู่ ตัดได้มิดหลอด โดนยิงนัดเดียวมิดหลอดเลย เฮ้อดังเลยเติมสีสัน รอบนี้ก็ไม่พลาดเว้ย
This looks like it. Okay, Doyle, I've got the P D A. Now what?
Right. Here are the coordinates for the mobile uplink.
เราจะไปเจอตัวแท้งใช่ไหมครับ เราจะปาระเบิดกันให้ครบทุกลูกเลย <laughs> โอเค เลือดเราไม่ลดนะครับ เรียบร้อย Mission Complex ไป ให้ก็ขึ้นไปเก็บระเบิดใหม่ เซฟเลือดเป็นยอด โอเค ระเบิดครบ ทีนี้เราก็จะไปห้อง ห้องใหญ่ดูดีไหม เราจะลองไปห้องใหญ่ดูนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้ในทิ้ง โอเค เก็บปืนนี้มา อ่า เสียง พวกมึงเป็นนักวิทยาศาสตร์นะเว้ยมึงอย่าขึ้นมายัดกูดิ โอ้ฟรีสกูตายเลย อ่ะเอาปาระเบิดแฟลชดิ เรารู้แล้วว่ามันเป็นแค่คนธรรมดา หมด เรียบร้อย เคลียร์ ลืมระเบิดแฟลชปาไม่ได้นะครับ โอ้ เอ็ม พี ห้า ไอสัตว์ อื้อหือไปเลย ตรงนี้มีของแจกใช่ไหม จะได้จำไว้ ล้อมันยิงกันเองนะครับ อ๋อเฮียตัวใหญ่ตายก่อน มนุษย์มันล่อง่าย โอ้ไม่ตาย ตายแล้วนี่หว่า บั๊กไอสัตว์ เฮียนี่ก็ตายแล้วเนี่ย นี่อิสดิสมึงโดนอิดเลย ตายแล้วเฮียก็ยืนตายกันไอสัตว์ ห้องนี้มึงห้องบั๊กใช่ไหม ไอ้ <laughs> เหี้ยนี่ตายอย่างงา ไง อื้ออื้ออื้อเออเอออ่าเออเออเต้นเต้นเต้น ห้องบั๊กไอ้เหี้ย โอ้ตรงนี้มียา เอออ้าวเผลอเก็บไปละ ไปไม่ได้วะอ๋อแปดสิบโฟดิ น่า ไม่ขึ้นให้กูดูด้วยแต่กูก็แปะได้กูเก่ง เชือกแม่งมาจากไหนวะเนี่ย
Jack, I'm tracking Crow's signal near you. Keep an eye out for him. He seems to be heading in your direction.
อ้าว ก็จบไปอีกหนึ่ง mission นะครับ แบบงงๆนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะใน mission ที่สิบหกนะครับ โอเค บ๊ายบาย see you again later.